ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจานเจ ดับเบิลยู เอ็น บี เอ เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอลหญิงของสหรัฐอเมริกาครับเป็นการพบกันระหว่าง Phoenix Mercury วันนี้เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของทีมแกร่ง Minnesota Lynx โดยผลงานเกมล่าสุดของ Phoenix Mercury ก็พ่ายคาบ้านให้กับยอดทีมอย่าง New York Liberty เจ็ดสิบต่อแปดสิบสี่ ครับโดยสาเหตุของความพ่ายแพ้ครับเป็นการยิงลูกสามคะแนนที่ไม่แม่นยำของ Phoenix Mercury ในวันนั้นครับยิงไป ยี่สิบสอง ลูกลงแค่ ห้า ลูกเท่านั้นครับคิดเป็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับในขณะเดียวกันครับ New York Liberty แม่นสามจริงๆวันนั้นครับยิงลงไปถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับแม้ภาพรวมการรีบาวจะใกล้เคียงกันก็ตามครับแต่สุดท้าย Liberty แม่นกว่าส่วน Minnesota Lynx ครับก็ยังคงรักษาผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับชนะมาหกเกมรวดเกมล่าสุดก็ยังสามารถเอาชนะฟีเวอร์ไปได้อีก เก้าสิบต่อแปดสิบ ครับผู้ทำสกอร์สูงสุดแน่นอนเป็นแม่ทัพสาวสวยอย่างนาฟิซ่าคอยเลีย สามสิบเอ็ด แต้ม ห้า รีบาวด์ หนึ่ง แอสซิสต์เสริมด้วยเคล่าแม็กไบรด์การ์ดตัวเก่งของทีม สิบเก้า แต้ม สาม รีบาวด์ สี่ แอสซิสต์และสุดท้ายครับก็เป็นมินนิโซตาลินส์ครับเฉียบขาดมากกว่าครับก็ยังรั้งอันดับหนึ่งในสายตะวันตกอย่างเหนียวแน่นโดยผู้เล่นในวันนี้ครับฝั่งพอยต์การ์ดเจ้าบ้าน Phoenix Mercury ยังคงใช้นาตาชาคราวครับดวลกับคอตนี่วิลเลียมส์ตำแหน่งนี้ส่วนตัวมองว่าคอตนี่วิลเลียมส์เหนือกว่าทั้งการจ่ายบอลและการถือบอลครับจังหวะเกมดีกว่าส่วนชูตติ้งการ์ดครับเดน่าโทเรซี่ดวลกับเคล่าแม็กไบรด์ครับช่วงหลังก็ต้องยอมรับครับว่าเคล่าแม็กไบรด์มีการสร้างสกอร์ที่ดีครับแต่ความเก๋าต้องไปที่เดน่าโทเรซี่โดยผู้เล่นในตำแหน่ง small forward ครับฝั่งเจ้าบ้านยังคงใช้สาวสวยโซฟี่คันนิงแฮมครับดวลกับมหาเทพนาฟิซ่าคอยเลียตำแหน่งนี้คงไม่ต้องเทียบครับคอยเลียเหนือกว่ามากจริงๆครับและ power forward ในวันนี้ครับมหาเทพอย่างเคเลียคอปเปอร์ครับจะได้ดวลกับสาวสวยอย่างบริเจตคารินตันครับตำแหน่งนี้ก็ต้องยอมรับว่าเจ้าบ้านครับดูข่มอยู่เล็กน้อยครับส่วนเซนเตอร์คมวงในคอยรีบาวใต้แป้นครับตอนนี้ก็กำลังร้อนแรงสำหรับบริตนี่เกรนเนอร์ครับจะได้ดวลกับสาวสวยอีกหนึ่งคนของวงการครับอาเลน่าสมิธครับเรื่องการรีบาวครับสูสีมากคู่นี้ถือว่ามวยถูกคู่นี่เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมที่น่าจะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกครับเจ้าบ้าน Phoenix Mercury ประกอบไปด้วยนาตาชาคราวไดอาน่าโทเรซี่โซฟี่คันนิงแฮมเคเลียคอปเปอร์และบริตนี่เกรนเนอร์ส่วนทีมเยือนครับมินนิโซตาลินส์ทีมอันดับหนึ่งในสายตะวันตกครับประกอบไปด้วยคอตนี่วิลเลียมส์เคลล่าแม็กไบรด์นาฟิซ่าคอยเลียบริดเจตคาเลนตันและอาลาน่าสมิธ Phoenix Mercury ชนะ สิบหก แพ้ สิบห้า เกมครับ รั้งอันดับ สี่ ในสายส่วนมินเนโซตาลินส์อันดับ หนึ่ง แน่นอนแล้วครับ ยี่สิบสอง เกมครับ ชนะได้เยอะจริงครับ แพ้แค่ แปด เกม จับคู่ match-up ดวลกันถือว่ามวยถูกคู่ครับ เคเลียคอปเปอร์ฤดูกาลนี้ ยี่สิบสองจุดหก แต้มต่อเกมถือว่าสูงมากครับ ส่วนนาฟิซ่าคอยเลียของมินเนโซตาลินส์อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง แต้มครับ ในฤดูกาลนี้ถือว่ายอดเยี่ยมทั้งคู่ครับ เคเลียคอปเปอร์เปอร์เซ็นต์ field goal สี่สิบห้า ส่วนนาฟิซ่าคอยเลียเปอร์เซ็นต์ field goal ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ถือว่าสูงจริงๆ ทัศนะจารย์เจในคู่นี้ครับ ส่วนตัวชอบการเล่นเป็นทีมของมินเนโซตาลินส์ครับ ทีมอันดับหนึ่งในสายตะวันตก ก็ไม่เสียราคาครับ ถือว่าเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมชนะมาต่อเนื่องครับ เกมนี้บุกมาเยือนทางด้าน Phoenix Mercury ก็ดูเป็นต่ออยู่แล้วครับ แล้วก็เป็นต่ออยู่ประมาณ สาม แต้มครับ ซึ่งน่าจะเป็นราคาที่น่าจะข้ามฟากได้ครับ ก็ยังชอบนาฟิซ่าคอยเลียและลูกทีมครับ เอาชนะได้เกิน สาม แต้มวันนี้
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ